อ้ายคนหล่อลวงเป็นหนัง GDH ที่ผมยอมรับตามตรงเลยนะครับ ผมพูดแบบไม่เกรงใจ GDH เลยถึงแม้ว่าจะอยากหวังให้เขาทำ The Medium ดีๆ ก็ตามนะครับ อ้ายคนหล่อลวงที่คุณณเดชน์แสดงนำมีคุณใบเฟิร์นพิมพ์ชนกแสดงนำด้วยเนี่ย ไม่ได้อยู่ในสายตาเลยครับ ตอนที่หนังเข้าโรงอ่ะ ผมไม่ได้บอกว่าหนัง GDH ที่เป็นหนังตลกเป็น romantic comedy ไม่ดีนะครับ แต่ว่าผมเฉยๆกับ romantic comedy ของ GDH มากๆครับ มันก็ประมาณนี้แหละนึกออกไหมฮะ ผมจะใช้คำนี้เสมอฮะว่ามันก็ประมาณนี้แหละ ดีไหม ดีอยู่แล้ว พูดหลายรอบแล้ว GDH มาตรฐานสูง เขาเก่ง เขาทำแบบไหนมันก็ออกมาในแบบที่เขาอยากจะให้มันเป็นได้อย่างสมบูรณ์แบบทุกครั้งแหละ เพียงแต่ว่าไอ้แบบที่เขาอยากให้มันเป็นมันถูกจริตคนดูกลุ่มนั้นไหมเนี่ย อันนี้เป็นเรื่องที่ต้องพูดกันอีกที แต่ถามว่าห่วยไหม ไม่มีทางห่วยฮะ ไม่มีทางห่วย ไม่มีทาง casting ผิดผิดถูกถูก ไม่มีทางได้เห็น acting ที่แสดงอะไรวะเนี่ย ไม่มีทางได้เห็นบทที่โอ้โหแบบบทแบบนี้มนุษย์เขาไม่พูดกันหรอกอะไรแบบเนี้ย ไม่มีฮะ ใจผมรู้สึกว่าแบบนั้นนะฮะ ผมว่าไม่มีฮะ เขาเลือก GDH เขาเลือกแล้วว่าโอเค เรื่องนี้เขาอยากจะให้เป็นแบบนี้ ก็ทำไปในแบบนี้ เรื่องนี้เขาอยากจะเหมือนตลกแต่จริงๆแล้วมาลงที่ตึงๆหน่อยดราม่ามีพลิกล็อกหน่อย ก็ไปอีกเรื่องนึง เรื่องนี้เอาตลกเลย เรื่องนี้เอาตลกขายแบบ ATM เออรักเออเรอแบบนั้นไปเลย ตลกแบบนั้นเขาก็ทำแล้วมันก็อยู่มือครับ แต่ถามว่าตื่นเต้นไหม มันจะไม่น่าตื่นเต้นครับ มันก็ไม่ได้มีพูดตรงๆ มันก็ไม่ได้มีอะไรใหม่ นอกจากไอเดียในการเขียนพล็อตที่พยายามจะเล่าเรื่องราวที่เป็นของเรื่องนั้นๆครับ ผมว่าผมไม่ต้องเล่าแล้วมั้งเรื่องราวของไอ้คนหล่อลวงเนี่ย หลายคนดูแล้ว ใครอยากดูก็ไปเปิด Netflix ดูก็น่าจะได้ดูครับ ความเห็นส่วนตัวผมเนี่ย ไอ้คนหล่อลวงเป็นหนังที่ก็ยังคงอยู่ในคุณภาพที่ GDH ทำครับ และเป็นคุณภาพที่เขาเลือกจะไปทางตลกเยอะๆหน่อย ดราม่านิดหน่อยพอให้ตัวละครมีเหตุผล เนื้อเรื่องหลักเนี่ยดำเนินเรื่องโดยตัวละครของคุณใบเฟิร์น คุณอีนา อีนานี่น่าจะมาจากอีนาทานังทุกขังโลเกนะฮะ การมีหนี้เป็นทุกข์ในโลกผมจำอาจารย์วีระมา อีนาทานังทุกขังโลเกซึ่งมันเข้ากับตัวละครมากครับ เพราะว่าตัวละครอีนาเนี่ยเป็น ติดหนี้ติดสินเยอะมากเลย ผมมีปัญหากับหนังเรื่องไอ้คนหล่อลวงเนี่ยเป็นพักๆตลอดการดูครับคำว่ามีปัญหาเป็นพักๆตลอดการดูมันคือยังไง มันรู้สึกแบบเฮ้ยไม่เป็นงี้วะเฮ้ยมันง่ายจังอะแค่นี้เองเหรออะไรแบบนั้นนะครับเช่น พระเอกถูกวางตัวไอพี่ทาวเวอร์คุณณเดชน์ถูกวางเอาไว้ว่าเป็นโอ้โหเกิดมาในการเป็นขบวนการต้มตุ๋นนะครับเป็นนักต้มตุ๋นมืออาชีพอะพูดแบบนั้นได้เลย แต่ว่า มันเสร็จนางเอกง่ายจังอะฮะตอนที่เขาจะหลอกนางเอกตอนต้นเรื่องอะอยู่ๆก็เสร็จแบบเอ้ามึงโดนจับไตจับโป๊ะไปว่าเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์แล้วก็กลายเป็นโดนนางเอกขู่ต้องใช้งานไปอย่างรวดเร็วตลอดทั้งเรื่องเป็นแบบนั้นมาโดยตลอดฮะมันก็คือผมรู้ว่าคนดูคาดหวังว่าโอ้พอมันบอกว่าเป็นหนัง18มงกุฎเนาะเป็นหนังแบบว่าเราจะมาหลอกรับประทานไอ้เฮียนี่กันเราจะหักหลังกันอะไรแบบเนี้ยผมว่าหลายคนคาดหวังบทที่มันซับซ้อนกว่านี้ครับซับซ้อนแบบโหมันหลอกกันชั้นเชิงการหลอกกันมันซับซ้อนมันแบบว่าเหลือเชื่อมากอันสุดท้ายเท่านั้นฮะผมไม่เฉลยนะฮะว่ามันเกิดอะไรขึ้นอันสุดท้ายเท่านั้นคืออันที่เรารู้สึกว่าโอ้แผนมันเจ๋งว่ะอยู่บ้างนอกจากนั้นมันดูเบาๆหยงๆฮะคิดว่าเขาอยากให้มันเบาแค่นี้มั้งฮะอยากให้หนังมันไม่ได้ซีเรียสมากอะตลกตลกเฉยๆอะ พลิ้วๆไปพลิ้วๆไปซึ่งมันก็พอให้ติดตามได้ครับก็นั่งดูไปฮะระหว่างที่ดูก็บ่นเรื่องพวกนี้ไปเรื่อยๆเลยครับโอ้ยอันนี้ไม่สมจริงสมจังเลยทำไมพระเอกเสร็จง่ายจังวะอะไรเงี้ยบ่นไปเรื่อยๆฮะดูแบบดูเหมือนเราดูละครไทยฮะดูแล้วก็วิจารณ์ไปเรื่อยฮะสนุกดีแต่ในขณะเดียวกันเราก็จะไปนอนนะฮะผมก็จะง่วงนอนแล้วจะเที่ยงคืนแล้วไปนอนดีกว่าแล้วก็ลุกขึ้นมาแล้วก็ยืนดูมันต่อฮะหนังมันยังมีพลังแบบนั้นอยู่ฮะถึงแม้เราจะติดหลายอย่างเราจะรู้สึกว่ามันไอ้มุกในการหลอกมันจะดูกิ๊กก๊อกอยู่บ้างเนี่ยแต่มันก็มีพลังคิดว่าน่าจะเป็นเพราะว่านักแสดงเขาเล่นกันดีฮะนักแสดงเขาเล่นกันดีเราก็มันก็ตรึงให้เราอยู่แล้วก็อยากรู้ไปเรื่อยๆเลยครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างนอกจากนั้นแล้วผมบอกแล้วครับว่าอันสุดท้ายผมซื้อมุกสุดท้ายในการหลอกผมซื้อดราม่าที่อยู่กลางเรื่องผมไม่ซื้อมันมาไวไปไวคือเข้าใจว่าด้วยชั้นเชิงความเป็น GDH เนี่ยแหมมันจะไม่ใส่เนื้อเลยเนี่ยมันจะมีแต่เครื่องประกอบอย่างเดียวมันก็ไม่ดีเนาะมันต้องใส่เนื้อที่มันดูแบบว่ามีโอ้นางเอกโดนหลอกอีกแล้วจะทำยังไงดูไม่ชื่อฉันมาจากคำว่าอะไรเลยแบบเนี้ยมันต้องมีพวกนั้นอยู่บ้างให้มันดูแบบเรียกน้ำตาหน่อยๆนางเอกน่าสงสารพระเอกอะไรเงี้ยมันต้องมี dramatic นิดนึงซึ่งก็น้อยแล้วน้อยมากเลยพี่โจรผมเฉยๆฮะ ไม่รู้ทำไมไม่ได้อะไรมากมายไม่ได้รู้สึกว่าตลกและไม่ได้รู้สึกว่าใหม่ ผมอาจจะเป็นเพราะว่าผมเป็นสายตลกคาเฟ่ก็ได้ฮะผมชอบตลกที่โฉงฉางกว่านี้ผมเป็นสายโป๊ะแตกนะครับฉะนั้นตลกแบบคุณเผือกอะไรแบบเนี้ยไม่แย่นะฮะแกเล่นดีมากเลยเล่นดีในแบบที่แกเป็นแต่ผมไม่ได้สายนั้นฮะผมได้แค่ยิ้มยิ้มก็ ไม่ว่ามุกเด็ดมุกเพลง The Toy อะไรพวกนั้นนะฮะผม ไปยังหน้าหงึกๆแล้วก็ผ่านมันไปคือผมเป็นสายถ้าจะตลกจริงๆผมตลกแบบโป๊ะแตกฉากข้าวกองอาหารกองถ่ายกันนะผมต้องตลกแบบนั้นครับ <laughs> เอาจริงๆเซนส์ตลกผมเป็นสายนั้นฮะผมเป็นตลกคาเฟ่โฉงฉางครับฉากที่คนด่ากันเยอะตัวละครพี่แซมสันเดี๋ยวจบไม่สวยพี่แซมสันจะบอกอย่างนึงจะจบไม่สวยเยอะไปจริงๆฮะเยอะไปไม่ถึงกับจะอ้วกไม่ถึงกับรู้สึกว่าโอ้สภาวะการโควิดแบบนี้มาเล่นมุกน้ำลายกระฉูดใส่หน้าแบบนี้ได้ยังไงผมไม่รู้สึกอย่างนั้นฮะแต่ผมแค่รู้สึกว่ามึงก็เล่นอยู่ได้นะ <laughs> ผมไม่ตลกอ่ะพูดแล้วน้ำลายกระชอกผมไม่ตลกผมว่าผมตลกกับพี่แซมสันเวลาแกหัวเราะ <laughs> <laughs> อย่างเงี้ยมากกว่า ผมชอบจังหวะการอะไรแบบนั้นของพี่แซมสันมากกว่าแจ้งทราบแจ้งทราบมันเล่นบ่อยๆฮะมันเล่นซ้ำๆๆๆอ่ะมันเล่นแบบเล่นแบบเดียวกันเนี่ยโอ้โหตอนเจอครั้งแรกที่ล็อบบี้ตอน present งานจะมาซื้อของโทรศัพท์คุยกันไปจนถึงคลิปตอนสุดท้ายมันก็เป็นอันเดิมฮะมันดูซ้ำๆผมก็เลยไม่ชอบเท่าไหร่ครับฉะนั้นแต่ไม่ติดนะฮะไม่ติดเรื่องจะอ้วกถามว่าเยอะไปไหมถ้าคนเขารังเกียจก็รู้สึกจะอ้วกได้ผมก็ไม่รู้สึกว่าคนที่เขารังเกียจผิดนะฮะรังเกียจได้เลยฮะอีกอันนึงอันที่น้องอีนาแบบว่าในปากเนี่ยอะไรอร่อยจังเนี่ยผมว่าก็ไม่จำเป็นนะครับไม่จำเป็นไม่ได้ตลกขนาดนั้นฉากนั้นกำลังจะดีเลยกินต้มเลือดหมูเนี่ยใบเฟิร์นดีเหมือนเดิมครับณเดชน์ดีแหละมาตรฐานดีคุณแหม่มเล่นดีมากผมว่าถ้าคุณเทียบกับตัวพี่โจน่ะผมกลับชอบคุณแหม่ม มากกว่าฮะ คุณแหม่มแคทริยา แมคอินทอชฮะผมว่าเธอเล่นดีจังเลยอะตลกดีดูแล้วนึกถึงหนังเรื่องบ้านฉันตลกไว้ก่อนผมชอบ sense หนังตลกแบบนั้นฮะผมชอบมากเลยบ้านฉันตลกไว้ก่อนอะเห็นคุณแหม่มเรื่องนี้แล้วนึกถึงหลายๆตัวละครที่อยู่ในบ้านฉันตลกไว้ก่อนฮะมันกำลังดีอะน่ารักดีเป็นการแสดงที่น่าสนใจผมลืมตัวละครคุณทั้งที่เป็นตัวสำคัญมากไอ้เพชรไอ้เพชรหลอกลวงคุณแบงค์ทิติผมไม่ได้มีปัญหากับการแสดงของคุณแบงค์ทิติแต่ผมติดเข้าใจเขาตั้งใจให้ทำให้เป็นแบบนั้นนะผมว่าตัวละครไอ้เพชรมันแบนแบนนะฮะมันแบนแบนอะผมว่ามันต่อให้มันเป็นหนังตลกอ่ะมันต้องมีแบบอ๋อจริงมันก็มีดีอยู่บ้างอะไรแบบนั้นไหมหรือไม่เห็นด้วยก็ไม่เป็นไรนะฮะแต่ผมว่าในเมื่อมันเป็นตัวโกงขนาดนี้อ่ะในเมื่อมันเป็นตัวร้ายขนาดนี้เนี่ยแล้วเป็นตัวร้ายหลักของเรื่องอ่ะมันใส่อะไรเข้าไปหน่อยดีไหมฮะมันเลวเลวแล้วมันแบบชั่วชั่วชั่วอยู่ได้ตลอดเวลาแบบชั่วชั่วไปนิดนึง ตัวละครพระเอกอ่ะไอพี่ทาวเวอร์เขายังมีแบบว่ามีความก้ำกึ่งมิจฉาชีพที่อยากจะเป็นคนดีหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยมันยังมีอยู่บ้างนะฮะแต่ไอ้เพชรเนี่ยไม่มีเลยมันอะไรมันจะหลอกเลวขนาดนั้นวะน่าจะติดคุกนะฮะ <laughs> หรือเขาไม่อยากจะไปเสียเวลากับตัวนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะฮะแต่มันเลวบริสุทธิ์ไปอะตัวเนี่ยดังนั้นในหนังเรื่องอ้ายคนหล่อลวงเนี่ยอาจจะมีจุดไม่ชอบเยอะไปสักนิดหนึ่งนะฮะแต่ก็พูดออกมาตามความรู้สึกที่เป็นจริงแต่ภายใต้สิ่งต่างๆนานาที่ตำหนิไปในการพูดถึงในครั้งนี้เนี่ยย้ำอีกครั้งนะครับอ้ายคนหล่อลวงก็ยังเป็นหนังไทยที่ทำออกมาอยู่ในมาตรฐานที่ GDH ทำได้มาโดยตลอดครับผมพูดเสมอครับว่าเขาไม่ได้พลาดครับเขาตั้งใจและเขารู้ตัวแน่นอน 1,000,000% ไม่ได้สัมภาษณ์ผู้กำกับผมก็รู้ครับว่าเขารู้ตัวว่าเขาอยากให้มันเป็นแค่นี้เขาไม่ได้อยากให้หนังมันไปกว่านี้เขาทำอันไหนอยู่เขาวางไว้แค่ไหนเขาก็ทำแค่นั้นครับกับอ้ายคนหล่อลวงเขาอยากได้ประมาณเนี้ยดราม่านิดหน่อยพอตลกเป็นส่วนใหญ่โชว์พระเอกโชว์พระเอกแล้วก็ แล้วก็เอาใจสปอนเซอร์ให้มันพอดี พูดตรงๆนะครับ กับการทำหนังแล้วมีสปอนเซอร์ใหญ่ติดมาด้วย และเป็นสปอนเซอร์ใหญ่ที่ใหญ่มากนะครับ ใหญ่ถึงขั้นอยู่ในเนื้อเรื่องด้วยเนี่ย เหมือนตอนเราดูที่คุณนายณภัทรเป็นสจวตนะฮะ Friend Zone อ่ะ โอ้โห เราเห็นสายการบินตลอดเวลาเนี่ย โอ้โห ไม่รู้ได้มากี่บาทนะฮะ หรือในอ้ายคนหล่อลวงเนี่ย เราเห็นแล้วน้องอีนาทำงานบริษัทเงินกู้เนี่ยเขาทำแล้วเขาใส่ product เข้าไปได้เนียนขนาดนั้นเนี่ย เราต้องยกนิ้วให้เขาเยอะๆเลยนะครับ ผมพูดตลอดครับว่าผมไม่มีปัญหากับการที่หนังจะใส่ product เข้ามา ถ้าทีมการตลาดหาเงินมาได้ด้วยการขาย product มา placement มาจัดวางเอาไว้ในหนังแล้วจะทำให้หนังขาดทุนน้อยลง หนังต้องพึ่งยอดตั๋วน้อยลง สามารถจบหนังได้แบบคุ้มทุนตั้งแต่หนังยังไม่ได้ฉาย ตั๋วใบแรกก็เป็นกำไรแล้วเนี่ย ผมยินดีเลยฮะทำเลยครับ หนังไทย คุณใช้พระเอกกับผู้ร้ายไปต่อยกันมวยป้ายโฆษณาเหมือนอินทรีแดงแบบนั้น ผมก็ไม่มีปัญหาครับ ผมดูได้ ผมชอบ ผมยินดี ผมว่ามันโอเค เป็นวิธีการที่ถูกต้องแล้ว คุณต้องทำเงินด้วย แต่ถ้าคุณต้องทำแบบนั้น แล้วคุณยังทำมันออกมาได้สนุกอยู่เนี่ยคุณเซียนมากนะครับ คุณเซียนมากนะ โอ้มันมีการต้องใส่ product placement ที่ใหญ่ถึงขั้นมีผลกับเนื้อเรื่องลงไปในหนัง แต่มันออกมาได้อย่างแนบเนียนแล้วสนุก ไม่ใช่แค่แนบเนียน สนุกมากๆ ไม่ดูยัดเยียด ไม่ดูดันทุลังด้วยเนี่ยโอ้ยคนทำก็เก่งมากๆบทก็เป็นบทที่ฉลาดมากๆนะครับ ดังนั้นในฝั่งในแง่นี้ของอ้ายคนหล่อลวงจาก GDH ผมชื่นชมนะฮะ ผมชื่นชมนะครับ แต่ถ้าพูดในมุมของคนดูหนังเลย ในฐานะคนดูนะดูหนังอยากดูหนังเรื่องนี้แล้วจะกับ romantic comedy อันนี้ไม่ทางเท่าไหร่ฮะ พอดูได้แต่ไม่ทางเท่าไหร่ ดังนั้นสำหรับอ้ายคนหล่อลวงเต็ม 10 ผมให้ 6 คะแนนก็แล้วกันครับ เป็น 6 แบบถ้ากอร์ดอนแรมซี่พูดจะบอกว่าเป็น strong six นะครับ เป็น 6 แบบแข็งๆเลยนะครับ 6 แบบเต็มๆอ่ะเต็มใจให้ไปเน้นๆเลย แต่ว่าหนังมันได้เท่านั้นจริงๆฮะไม่ได้แย่ แต่มันไม่ใช่ทาง สนุกดี แต่มันก็ไม่ได้ประทับใจอะไรมากมายนะฮะ นี่คืออ้ายคนหล่อลวงจาก GDH นะครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่ง Channel Scoop Viewfinder เอาไว้นะครับ เพราะว่าเราทีมงาน Viewfinder ผลิตคอนเทนต์ทุกอย่างขึ้นมาเพื่อคุณที่เป็นคนรักหนังจริง ๆ ครับ <laughs>